สนยุกต์รับคุยสาว 3 ปี แฮปปี้เที่ยวภูเก็ตด้วยกัน ใช้เวลาในการท่องเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตอยู่บ่อยครั้งจนหลายคนต่างสงสัยว่าพระเอกหนุ่มสนยุกต์ ส่งไพศาลมีบ้านอยู่ที่ภูเก็ตด้วยหรือเปล่า งานนี้พอได้เจอเจ้าตัว ในงาน fitting ละครโฉมโฉดของค่ายเชน 2561 เลยสอบถามถึงเรื่องนี้พร้อมอัปเดตเรื่องสถานะหัวใจได้ความว่า อีกนิดนึงจะไปซื้อบ้านที่นั่นแล้วครับ จริงๆผมอยากมีบ้านที่โน่นนะ แต่ขอสร้างเนื้อสร้างตัวก่อนครับ มีที่ให้เราได้ไปเล่นเซิร์ฟก็ดี ผมชอบภูเก็ตมาก และสนยุกต์กล่าวต่ออีกว่าตอนนี้มีคนคุยเป็นคนไทยก็ไม่ได้ปิดและไม่ได้เปิดครับ ไปเที่ยวด้วยกันครับ อย่างภูเก็ตผมก็ไปเล่นเซิร์ฟของผมแหละ พอว่างก็เจอกันศึกษากันไปครับ คุยมาเกือบๆ 2-3 ปีแล้ว และเขาก็เป็นตากล้องให้ด้วยครับ